สวัสดีครับ วันนี้มีคำถามมามากเลยครับว่าอาจารย์คะนอกจากไหว้พระจันทร์แล้ว จะมีเทพองค์ไหนในเรื่องของความรักขออธิษฐานจิตและรับพลังบวกดีๆ จากองค์นี้เลยครับ องค์พระแม่ลักษมีครับ องค์พระแม่ลักษมีนั้นตามตำนานเชื่อกันว่ากำเนิดจากดอกบัวสีแดงหรือสีชมพูในการกวนน้ำอมฤตครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปอธิษฐานจิตขอพร เคล็ดลับดีๆก็คืออย่าลืมเตรียมดอกบัวสีชมพูไปถวายองค์พระแม่ลักษมีด้วยนะครับ ตอนอธิษฐานจิตนั้นต้องลืมตาครับ เพราะว่าตาของเราคือตาเนื้อจะมององค์พระแม่ลักษมีมองที่พระพักตร์ของพระองค์ท่านทำให้ จิตของเราและการอธิษฐานก็คือการคิดหรือการคำนึงถึงสิ่งที่เราต้องการนั้น เห็นเป็นภาพขึ้นมาและเป็นพลังบวกดีๆครับ โอมมหาลักษมีวิษณุปริเยนมัตขอบารมีแห่งองค์พระแม่ลักษมีผู้เป็นชายาแห่งองค์พระวิษณุบรมนาถพระผู้ปกปักรักษาพระผู้ปกปักคุ้มครองพระผู้สูงสุดได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้คุณผู้ชมทุกท่าน The Lady Family ทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จคิดสิ่งใดสมปรารถนาครับ